สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ สดๆครับ เราอยู่ที่บ้านพานตำบลพานนะครับอำเภอขุนหาญ จังหวัด ศรีสะเกษพี่น้องครับได้เวลาเช็คเสียงเช็คซาวด์แล้วครับ
เด็กตาดำดำกอดพูดมสามจบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พอ กับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันหวังสักวันให้คนฮักได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจังทำเก็บวุฒิมสามอย่างนั่งเสียงใจที่ มี บอกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้สักสุนเก็บป่าเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝันมาจบอยู่หลังห้าง เหมือนฟ้า บันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ที่ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ที่ดีใจ ต้องยืนงงหัวหน้าวงกับเขาวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นขาอีลาพอลำขอลองได้บ่ ออกไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือลางก่อนลำชา บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำที่เรียนร้องเรียนฟ้อนหมอลำเฮ็ดหมอลำเพียงนี้ เอ ฟ ซี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ ครับ
หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลัง ห้าง เหมือนฟ้า บันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง คิดดีใจ ต้องยืนงงพ่อหัวหน้าวงและเขา งหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้แค่คอแต่ว่าบ่เป็นคลำเขาลำจา บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำที่เรียนร้องเขียนฟอนก่อนลำเพิ่นมาลังเตียมี เอฟซี ของเขา กราบลงต่ำลงมาเอาใส่เกียร์ลาสา ผู้หอบฟัง มาลัง หา ค่ะ จำชื่อเพลงบ่ได้
ได้
แม่น ท่านได้ลองอยู่ เนาะ ฮักอายสุฟ้าบอกพี่นาบอกน้องให้หยุดฮักอายที่สุดแต่ว่าน้องเพิ่นเห็นพอแต่เป็นน้องฮักยิ้มตาฮักจมูกก็คมแต่น้องต้องการใจคงเพราะมีคนอยู่ในใจ ถึงเสียน้องฮักที่ได้หูจากที่น้ำเลยท้อ คิดฮอดตลอดแต่ฮักเขาเป็นไปบ่ได้ฮักอยู่แต่ว่าหนูมีคนข้างกายต้องขอโทษอ้ายหลายๆที่ชาตินี้บ่แม่นของเขา ฮักอายหลายอยู่แต่ว่าหนูก็มีผัวแล้วมันบ่แม่นแนวบ่อยากให้ไผต้องมีน้ำตาฮักอายหลายเด้อแต่ว่าเธอมาผิดเวลาโชคดีเด้อที่รักจ๋าเอาลากันซะเกินไป แต่จังไม่มี โอกาสพุ่นละเด้อจะมาพบกันใหม่ฮักอายหลายเด้อแต่น้องเฮ็ดบ่ได้บ่ได้ลืมทิมเขาบ่ได้เฮ็ดบ่ได้น้องเฮ็ดบ่ได้แต่ใจอายบ่ต้องฝืนจากนี้เฮายืนยิ้มคนละมองขอโทษที่น้องทิมเขาบ่ได้ถึงฮักอายหลายก็บ่สู้ฮักอายคักอยู่แต่หนูมีผัวแล้วเออ
ขอบคุณครับ
ฮักอายหลายอยู่แต่ว่าหนูบ่มีผัวแล้ว มันบ่แม่นแนวบ่อยากให้ไผต้องมีน้ำตาฮักอายหลายเด้อแต่ว่าเธอก็ผิดเวลาโชคดีเด้อที่รักจ๋าเฮาเจอกันช้าเกินไป ก็จังไม่มีโอกาสพุ่นละเด้อจะมาพบกันใหม่ฮักอายหลายเด้อแต่น้องเฮ็ดบ่ได้บ่ได้ลืมทิมเขาบ่ได้เฮ็ดบ่ได้น้องเฮ็ดบ่ได้แต่ใจอายบ่ต้องฝืนจากนี้เฮายืนยิ้มคนละมองขอโทษที่น้องทิมเขาบ่ได้ถึงฮักอายหลายก็บ่สู้ฮักอายคักอยู่
ขอบคุณครับ
แต่หนูมี ผัวแล้วเอ ขอบคุณค่ะโชคดีด้วยนะคะ พอมอโอเคป่ะคะ
โอเคครับ
โอเคนะคะ เตยค่ะ
อ่า ถือการกราบสวัสดีครับแฟนๆพี่น้องชาวตำบลพานครับผม เอฟ ซี แฟนคลับพี่น้องทางคุณหาร
สุดยอดเลยครับบรรยากาศอบอุ่นตั้งแต่มาฮอดแล้วครับจนเช็คซาวด์ครับตอนนี้คนเต็มสนามแล้วครับ
ครับพี่น้องจากไกลจากไกลเอฟ ซี ครับเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจครับอีกไม่นานเกินรอครับการแสดงของพวกเราสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
บัตรหน้างานยังบัตรครับ
สิได้ยิบยืนความมวลความสื่นความสนุกสนานให้กับแฟนๆได้สนุกสนานกัน
บัตรหน้างานร้อยยี่สิบบาท บัตรร้อยยี่สิบบาทด้วยครับพี่น้องนี่
พี่น้องท่ารำนอครับเดินทางมาถึงแล้วอย่าโอเอลังเลใจ ซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินในกันได้เลยครับเดินในเข้ามาแล้วครับฝากพี่ฝากน้องน้ำอีกหนึ่งผู้ร่วมเดินทางผู้ให้การสนับสนุนกะทิแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตาอร่อยดีครับวันนี้นำเอากิจกรรมดีๆมาฝากกับแฟนๆครับเพราะว่าพี่น้องั
สุดยอดเลยครับ สวัสดีคร บสวัสดีครับ
เอ่อย่างมาหมดแล้วครับสามารถแวะเข้าไปชิมได้เลยครับขนมหวานเปียกปูนครับรอบพี่รอบน้องให้พี่น้องได้
สุดยอดเลยครับ บัตรหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับนี่หน้างาน
ลิ้มลองกับรสชาติดีๆรสชาติใหม่ๆครับ
สุดๆเลยครับ สวัสดีครับ
ของกะทิแท้ตาอร่อยดีครับสำหรับคำคืนนี้ครับพี่น้องมาเป็นกำลังแรงใจแรงใจครับขอบคุณทุกน้ำใจไมตัรีขอบคุณทุกความรักความอบอุ่นครับขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อ
คร บโอ้ เอฟซีพลังเงียบ สุดยอดเลยครับ เอาคลิปนี้ฝากพี่น้องท่านี้ครับ
ครับพี่น้องทางศรีสะเกษพี่น้องทางขุนหารพี่น้องมาจากไกลจากไกล
อยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ